อ่าโอเคครับ ก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอาร์มคุงทีวีนะ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนโหลด จี เอ เอส Garena นะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เห็นที่ขึ้นชื่อว่า Android อะไรนี่ไหมคลิกเข้าไปนะครับ ทำการให้เราดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดกันไปนะครับ อ่ะแล้วหน้าตาเป็นไง อืมส่งได้ก่อน หน้าตาก็จะเป็นแบบ แบบนี้ครับ นี่ อ่ะ อันดับแรกก็จะให้เราสมัครนะครับ อันนี้ก็ของผมนะ <laughs> จะเล่นเกมในโทรศัพท์แล้วก็จะมีแบบของคอมนะ <coughs> ก็สำหรับใครที่สนใจก็ยังไงอะก็โหลดเยอะๆนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ